ถ้าได้มาใหญ่ขนาดนี้เราก็ต้องหักนะผม เราก็ต้องหักเอาเป็นข้อนะฮะ นี่ เอาข้อสั้นๆ ประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ โอ้โห แต่ว่าหน่อเล็กเกินนะฮะ <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะเป็นหน่อใหญ่นะ แต่ตอนนี้คือหน่อเล็กนะ มีแต่หน่อเล็กๆ นะฮะ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมพรานหมีนะผม หลังจากที่ไม่ได้เข้าป่ามาก็ โอ้โห หลายวันนะครับผม ไม่ได้เข้าป่ามาหลายวันมาก เนื่องจากพายุฝนถล่มนะผม พายุฝนแบบมาติดต่อกันประมาณ 2-3 วันได้นะฮะ เนี่ย คือหมดจากพายุฝนนะครับ ก็เป็นลมนะผม ตอนนี้คือลมแบบ โอ้โห เนี่ย อันตรายมากเลยนะฮะ กับกิ่งไม้ในป่านะผม คือลมมันค่อนข้างที่จะแรงนะผม หมดพายุฝนก็เจอพายุลมนะผม น่าจะเป็นพายุงากิ งางิ อะไรสักอย่างนี่นะผม ผมก็จำไม่ได้ ก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผม ไป วันนี้ผมจะขึ้นไปหาหน่อไม้นะครับ มีออเดอร์มาสั่งหน่อไม้กับผมประมาณ 3 โลนะผม ก็จะหาในวันนี้ก็ครึ่งกระสอบนะผม ก็จะหาวันนี้ก็ครึ่งกระสอบนะ ก็ใช้เวลาไม่รู้ว่าจะมากหรือน้อยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ขึ้นมาหลายวัน กลัวแบบวัวกินหมดนะผม ส่วนมากหน่อไม้วัวก็จะกินนะผม วันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับผม ผมก็มากับเจ้าแดงน้อยนะ เนี่ย แดงน้อยไปแล้วครับผม แดงน้อยกับน้องใหม่นะผม พูดไปนู่นแล้ว ส่วนเจ้าขาวนั้นก็ นี่มาแล้วครับ น้องขาว น้องขาวก็ผอมๆ นะผม เนี่ย ขนาดให้กินข้าวเยอะแล้วนะผม เช้าเที่ยงเย็นนะ ก็ยังผอมอยู่ดีนะครับ น้องขาวเพิ่งมาบ้านนะ หลังจากไปติดสัดอยู่บ้านคนอื่นประมาณ 2-3 เดือนนะผม กว่าจะมานะ เนี่ย ตั้งแต่เจ้าหลงไม่อยู่นะผม เจ้าหลงก็คือหายไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้คือไปอยู่ไหนนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ไปอยู่ไหน ผมก็ตามหาอยู่นะผม ตามหาเจ้าหลงอยู่นะ แต่เจ้าหลงก็ไม่เห็นเลยนะผม ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้ นู่นแล้วผม บางทีน้องก็อาจจะไปติดสาวนะผม บางทีน้องก็อาจจะไปติดสาวนะ ก็อาจจะกลับมานะผม เดี๋ยวอาจจะกลับมาครั้งเดียวก็ได้นะผม เหมือนเจ้าขาวนะผม เจ้าขาวนั้นก็ไปประมาณ 3 เดือนนะผม ไปติดสาวประมาณ 3 เดือน กว่าจะกลับมาบ้านนะ พอกลับมาบ้านปุ๊บก็ผอมโซเลยนะผม ผมต้องพาไปฉีดยานะผม พาไปฉีดยาขุนหัวอาหารด้วยนะ ไป ก็ คุยกันมานมนานเปิดคลิปนานนะผมวันนี้ เดี๋ยวจะพาไปแวบ ป่าหน่อไม้เลยแล้วกันนะคะ จากจุดนี้ไปป่าหน่อไม้ก็ราวๆประมาณ1 กิโลนะครับผม ก็ต้องข้ามห้วยไปอีกนะผมจะไปหา อยู่ฝั่งนั้นนะผมเดี๋ยวจะไปหาอีกฝั่งนั้น เดี๋ยว EP หน้าครับผม EP หน้าได้ยินข่าวแว่วๆว่า คุณละนี่ครับผมคุณละนี่กับสาวลาวนะผมสาวลาวสาวตาดำนะผมกับสาวตาดำจะมา หา นะผมเขาจะแวะเวียนมาหาผมนะ แต่ก็ไม่รู้ว่า จะมาหรือเปล่าแต่ได้ยินแว่วๆทักบอกผมว่า จะมาหาหน่อไม้ด้วยนะผมไป เดี๋ยวถ้ามาก็จะ ถ่ายความน่ารักของบ่าวละนี่กับสาวตาดำให้ดูนะผม พรานหมีก็อิจฉาตามไปด้วยเลยนะครับผม ไป เดี๋ยวแวะไปป่าหน่อไม้กันครับผม เดี๋ยวมาเอาหน่อแรกแหกหมานกันครับผม นี่ผมก็ยกกระสอบมาเลยนะครับผมเอากระสอบมาเลย คือหน่อไม้ไร่นี่ต้องใช้มีดนะผมไม่รู้ว่าผมถือมีดมาหรือเปล่า อ๋อถือมาอยู่นะผมนี่ ก็ต้องใช้มีดนะครับ ตอนนี้ก็คือมีร่องรอยของคนมาหาอยู่นะครับ นี่คนร่องรอยมาหาคือเยอะมากนะ ทั้งคนทั้งหมูป่านะครับที่ ลงมากินหน่อไม้นะฮะ แต่ว่า หน่อไม้ก็มดค่อนข้างที่จะ เยอะมากๆเลยนะครับผม เนี่ย โอ้โห หน่อสวยๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน่อที่อยู่ในดินนะผมถ้าหน่อในดินเราก็จะ สับเอาประมาณนี้เลยนะ เนี่ย โอ้ นี่ครับผมหน่อดินมันนะ หน่อดินก็สวยนะผมหน่อธรรมดาก็สวย น้องหมาผมก็ไม่รู้ว่าเห่าอะไรนะครับผมตอนนี้นะ พอเข้าป่ามาปุ๊บก็เห่าทันทีเลย ก็จะดง หน่อไม้ไร่นะผม เนี่ย ถ้าหน่อประมาณนี้เราก็หักเอาเลยนะผมถ้าหน่อประมาณนี้เราก็หักเอาเลยนะ เดี๋ยว มาวนดูตรงบริเวณนี้กันครับผม โอ้โหมีแต่รอยของคนขุดเอานะฮะเนี่ย อันนี้ก็เป็นรอยของคนขุดเอาตัวไหนที่มันขึ้นใหม่ก็ เราก็ได้ครับผมเนี่ย ถ้าเหลือจากขายวันนี้นะครับผม ถ้าเหลือจากขายผมก็จะเอาไปแกงนะ เอาไปสู่เพื่อนๆ แกงนะฮะ โอ้โห หน่อนี้ก็สวยเหมือนกันนะผม หน่อนี้ตั้งตระหง่าเลยนะ เนี่ย นี่ครับผม เอาลงไปเลยในกระสอบ อันนี้ก็หน่อสวยๆ เหมือนกันนะครับผม แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะยาวแล้วนะ นี่ข้างในก็มีครับผม เหมาะแก่เป็นหน่อแกงนะผม เนี่ย อันนี้ก็เอาไว้แกง น่าจะอร่อยเหมือนกัน นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้แหละ หน่อไร่นะผม หน่อไม้ไร่ตรงบริเวณนี้มันก็จะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะผม หน่อไม้ไร่ตรงบริเวณนี้มันก็จะไม่ใหญ่เหมือนฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะผม โอ้โห นี่ครับผม ร่องรอยของคนมาขุดเอานะ ป๊าด ขุดเอาหน่อไปเลยนะผม ขุดเอาหน่อไปเลยนะ วันนี้จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผม ก็ต้องไปหาจนกว่ามันจะได้ครึ่งกระสอบนู่นแหละครับผม จนกว่ามันจะได้เท่าออเดอร์นะ โอ้โห ลมตอนนี้คือลมแรงมากๆ เลยนะ เสี่ยงมากๆ เลยนะครับ กับการเดินป่านะผม กลัวกิ่งไม้นะผม กิ่งไม้ที่มันเดาะนะผม บ้านผมเรียกว่ามันเดาะ อันนี้ก็จะเป็นเสียงน้ำป่านะผม ผมก็จะข้ามลำห้วยจากตรงนี้ขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ไป ตอนนี้คือเอาหน่อไม้กันดีกว่าครับผม นี่ หน่อไม้ไร่อีกหน่อนะครับผม หน่อไม้ไร่อีกหน่อนะ แต่ว่าหน่อเล็กเกินนะครับผม นี่ผมก็จะคัดแต่ไซส์ใหญ่ๆ เอาไปขายนะผม ถ้าหน่อประมาณนี้เขาก็ไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่นะผม ส่วนมากลูกค้าก็จะชอบแบบใหญ่ๆ นะ เขาจะเอาไปต้มนะผม แต่ถ้าเป็นหน่อเล็กๆ ก็จะเอาไปแกงนะผม แล้วแต่ว่าคนจะสั่งหน่อเล็กหน่อใหญ่นะผม น้องหมาผมก็นี่ติดคนมากเลยครับผม ไป เดี๋ยวจะพาข้ามลำห้วยนะวันนี้ ไปครับผม ไปข้ามลำห้วยกันดีกว่า โอ้โห น้ำใสมากครับผมวันนี้นะ แต่ว่าตรงนั้นก็ขุ่นๆ นะผม เพราะว่าน้ำป่ามันลงไปรวมกันอยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็จะมีเศษใบไม้ที่ไปถาถมนะผม ไป นี่ ตรงบริเวณนี้แหละที่ผมเล่นน้ำในวันก่อนนะผม มานอนฟังเสียงน้ำไหลนะผม ฟังเสียงน้ำไหล เสียงลมนะฮะ ตรงบริเวณนี้ บรรยากาศก็ดีครับผม บรรยากาศดีมาก ลมเย็น นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นแอ่งน้ำนะผม เป็นแหล่งอ่างจากุซซี่นะครับผม ตรงนี้จะเป็นอ่างจากุซซี่นะ นี่ ประมาณนี้เลยนะผม เราก็จะไปนอนแช่น้ำอยู่ตรงกลางนะ พร้อมกับน้ำที่ไหลลงมารวมกันตรงนี้นะผม เนี่ย เดี๋ยวดูนะ น้องหมาผมจะลงไปเล่นน้ำหรือเปล่านะครับวันนี้ ปกตินี่ก็คือเห็นน้ำปุ๊บก็ดิ่งลงเลยนะครับผม หน่อไม้โฮะตรงนี้คือ เนี่ย เยอะมากครับผม อื้อหือ ไม่ได้ใช้มีดเลยนะผม ก็ใช้เป็นมือนะกัน ใช้เป็นมือหักแทนนะฮะเนี่ย โห ตรงนี้ก็ได้หลายหน่ออยู่นะผม ตรงนี้ก็ได้หลายหน่ออยู่ เนี่ย ไป เดี๋ยวไปดูกอข้างหน้านะครับผม หน่อนี้ก็สวยมากครับ อื้อหือ เนี่ย โอ้โห สะบึ้มสะบึ้มเลย แต่ฝั่งนี้ก็วัวกินแล้วนะครับผม ตัวไหนวัวกินเราก็จะไม่เอานะครับ เราก็จะเอาที่วัวมันไม่กินนะ ไป เดี๋ยวให้ชมดอกไม้ป่านะผม เป็นดอกดินนะ ดอกดินที่เขาเอาไปนึ่งข้าวให้มันเป็นสีม่วงนะผม ไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกว่าดอกอะไรนะครับผม เนี่ย โอ้โห สวยมากครับทุกคน ดูสิ เป็นดอกดินที่ 1 ปีมีหนึ่งครั้งนะผม 1 ปีมีหนึ่งครั้งนะ ที่กำลังออกดอกอยู่ตอนนี้นะครับ นี่ ที่กำลังออกดอกอยู่ตอนนี้นะ ไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกว่าดอกอะไรนะครับผม นี่ แต่ว่าบ้านผมเขาเรียกว่าดอกดินนะครับ นี่ ออกเยอะมากนะครับผม ตรงบริเวณนี้นะ เนี่ย ถ้าออกก็จะออกเป็นหมู่เป็นหมู่แบบนี้นะครับ เนี่ย ออกเหมือนเห็ดเลยนะผม ออกเหมือนเห็ดเลย นู่น เยอะมาก แถมยังมีหน่อไม้ด้วยนะครับผมตรงนี้นะ นี่ มา เดี๋ยวหักเอาเลย เสียงหักดังแอดเลยนะครับ เอาหน่อนี้ต่อครับผม โอ้โห หน่อนี้ก็เอายากเกินนะครับผม หน่อไม้คือยังได้ไม่เยอะนะผมตอนนี้นะ เพราะว่าเห็นแต่ร่องรอยของคนหานะครับ มีร่องรอยของคนหา แล้วก็มีร่องรอยของวัวมากินด้วยนะผม ก็เลยยังได้ไม่เยอะนะ ปกติก็คือข้ามห้วยมาปุ๊บ เราก็จะได้หน่อไม้แบบไวมากนะผม โอ้โห ถ้าไม่ได้ตรงนี้ก็คือไม่รู้ว่าจะไปหาตรงไหนแล้วนะผม แต่ยังไงก็คงต้องได้นะผม ได้ขึ้นมาแล้วก็ต้องได้กลับลงไปนะผม ได้ขึ้นมาแล้วก็ต้องได้กลับลงไปแหละ นี่ บางทีเราอาจจะไปเจอตรงที่วัวควายยังไม่กิน หรือว่าคนยังไม่เอาก็ได้นะฮะ สวยมากนะผม ถ้าได้แบบนี้นะ ผมชอบแบบเล็กๆ แบบนี้แหละ มันจะกินอร่อยกว่าหน่อใหญ่นะผม นี่ มันจะกินอร่อยกว่าหน่อใหญ่อีก ตัวมดนะ เราก็ต้องเคาะนะครับผม เนี่ย โอ้ หนอนไม่ใหญ่มากนะผมเนี่ย หนอนไม่ใหญ่เท่าไหร่ โอ้โห หน่อเล็กๆ มันผมก็จะเก็บเอาเลยนะครับ นี่ เพราะว่าผมจะเอาไปแกงนะ ผมก็เลยไม่ปล่อยให้เล็ดลอดฝีมือผมไปเลย โอ้โห หน่อไม้ไร่ยังยืนต้นตายครับผม เนี่ย น่าจะโดนแมลงเจาะนะครับผม น่าจะโดนแมลงเจาะ นี่ครับผม อันนี้ โอ้โห มันเป็นแมงครับผม เนี่ย มันเป็นแมงหมดเลย ตัวไหนที่เอาได้เราก็เอานะครับผม ตัวไหนที่เอาไม่ได้เราก็ทิ้งนะครับผม นู่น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  ตัวนั้นใหญ่มากครับผม ตัวนั้นหน่อใหญ่มาก ไปๆ เดี๋ยวพาไปดูนะครับผม โอ้โห อันนี้ก็เสี่ยง เสี่ยงเหมือนกันครับผม ใช่แล้ว มดกินนะครับผม มดกัดกินนะ เป็นมงเป็นแมงไปหมดแล้วนะครับผมตอนนี้ แต่ก็ยังเหลือนะครับผม เนี่ย ยังเหลือให้ผมหนึ่งหน่อ ได้ยินเสียงวัวอยู่ข้างบนนะผม ได้ยินเสียงวัวอยู่ข้างบน น่าจะกินหน่อไม้ผมหมดแล้วนะครับตอนนี้ แต่ไม่เป็นไร เราต้องรีบขึ้นไปหานะผม เราต้องรีบขึ้นไปหา โอ้โห เนี่ย หน่อไม้ไร่หนึ่งหน่อครับผม อย่างน้อยก็ยังมาเจอหน่อไม้ไร่นะ มันจะเป็นแมงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผม โอ้โห ยังไม่เป็นครับผม เกือบเกือบนะ เกือบเกือบ หน่อนี้ก็สวยเหมือนกันนะ อื้อหือ สุดยอด มา อย่างน้อยในกระสอบนี้ก็ได้ 1 กิโลแล้วนะครับผม โอ้โห เล็กเกิน เอาไปแกงนะผม หน่อเท่านี้นะ อึ๊บ อื้อหือ ป๊าด อยู่ข้างล่างก็มีครับผม นู่นๆๆ อยู่ข้างล่างนะ ตรงนี้นะ นี่ อื้อหือ อื้อหือ โอ้ย เน่าครับผม ตัวนี้เสียดายมาก มันเน่าก็ได้ประมาณนี้แหละ แต่ว่าหน่อมันค่อนข้างที่จะเล็กนะผม เนี่ย เหมาะแก่การเอาไปแกงกินตอนเที่ยงมากๆ เลย อ่ะ ไม่เป็นไร เอาหมดเลยนะผม เนี่ย โอ้โห หักเอาทีเดียวครับผม หักเอาทีเดียวเต็มกอบเต็มกำมือเลย ไป เดี๋ยวเอาไปใส่กระสอบกันครับผม น้องหมาผมตอนนี้ก็คือไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะผม หายไปทั้งสามตัวเลย น่าจะไปไล่วัวชาวบ้านแล้วก็ไม่รู้นะฮะ ได้ยินทั้งเสียงวัวเสียงหมาเห่านะผม โอ้โห หน่อไร่ตรงนี้คือแบบ อื้อหือ อื้อหือ เดี๋ยวทิ้งก่อน โอ้โห หักแบบเมามันเลยนะผม หน่อไร่นะ น่าจะยังไม่มีคนขึ้นมาหานะครับ หน่อมันยาวไวมากเลยนะ นู่น ตรงนู้นก็มีนะผม เดี๋ยวหยิบกระสอบของผมไป ไป โอ้โห นี่ครับผม ป๊าด เนี่ย โอ้โห นี่ครับผม อื้อหือ ถ้าได้มาใหญ่ขนาดนี้เราก็ต้องหักนะผม เราก็ต้องหักเอาเป็นข้อนะฮะ นี่ เอาข้อสั้นๆ ประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ โอ้โห แต่ว่าหน่อเล็กเกินฮะ <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะเป็นหน่อใหญ่นะ แต่ตัวนี้คือหน่อเล็กนะ มีแต่หน่อเล็กๆ นะฮะ ดงหน่อไม้ไร่ชัดๆ นะผมตรงนี้นะ อึ๊บ หักเอาเลยนะผม ผมก็น่าจะไม่ได้ใช้มีดแล้วแหละ น่าจะหักเอาเลย ร่องรอยของวัวกินนะ ปื๊ด กินคักกินแน่นะผม กินคักกินแน่ กินไม่พอขี้ใส่ด้วยนะผม กินไม่พอขี้ใส่ด้วย โอ้โห นึกว่าวัวจะขึ้นมาไม่ถึงตรงนี้นะฮะ ตรงนี้คือหน่อไม้ก็ออกค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะผม ส่วนมากผมถ้าขึ้นมาก็ต้องดิ่งๆ ขึ้นมาเอาอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ แต่ที่ไหนได้ โอ้โห น้องวัวฟาดไปหมดแล้วนะฮะ น้องหมาผมก็เห่านะผม ไม่รู้ว่าเห่าอะไรตอนนี้ หน่อไม้ก็ โอ้โห น้องวัวเจ้าก็จะกินผลึกโพดนะครับผม โอ้ ยังมีอยู่ครับผม มา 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 ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ ยังมีอยู่หน่อหนึ่งนะฮะ เนี่ย อันนี้จะเป็นหน่อใหญ่เลยนะครับ ที่วัวน่าจะขึ้นมาไม่ได้นะครับ เนี่ย วัวน่าจะขึ้นมากินไม่ได้ เพราะว่าตรงนี้เป็นหน้าผานะครับ นี่ ตรงนี้เป็นหน้าผา วัวขึ้นมากินไม่ได้ วัวก็จะกินได้เฉพาะช่วงบริเวณข้างล่างครับผม ข้างล่างวัวก็จะกินหมดเลย เดี๋ยวข้างบนก็ไม่มีแล้วนะผม ข้างบนก็จะเป็นหน่อไม้ชนิดอื่นไปแล้วนะฮะ หน่อนี้ก็ใหญ่เกินนะฮะ ก็หน่อลายๆ นะผม ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะ แต่ว่าเป็นหน่อไม้โฮะนะผม หน่อไม้โฮะที่เป็นหน่อลายๆ ก็น่าจะกินได้แหละ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าหน่อไม้ไร่นะครับ ป่าหน่อไม้ไร่ทั้งหมดเลย รวมไปถึงหน่อไม้โฮะนะผม แต่วัวก็กินเยอะเกินนะผม มีแต่ร่องรอยของวัวนะเนี่ย ทั้งวัวทั้งหมูป่านะครับ ที่มากินหน่อไม้ตรงบริเวณนี้นะ เนี่ย หมูป่าก็จะกินเสร็จปุ๊บก็จะลงไปเล่นน้ำตรงอ่างเก็บน้ำนะผม ตรงลำห้วยด้วย ที่ผมได้ผ่านขึ้นมานะฮะ ไป ตอนนี้คือผมได้หน่อไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผม ตอนนี้นะ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ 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 หน่อไม้ก็ได้ครึ่งกระสอบนะครับผม หน่อไม้ก็ได้ครึ่งกระสอบ ตอนแรกว่าจะหาให้มันเต็มกระสอบนะครับผม แล้วทีนี้อ่ะผมเดินขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ก็ได้ยินเสียงวัวครับผม เสียงวัว แล้วก็มีร่องรอยของวัวกัดกินหน่อไม้ด้วยนะครับผม ก็เลยตัดสินใจไม่ขึ้นไปนะครับผม ผมก็จะเอาแค่ครึ่งกระสอบพอนะ หลังจากนี้นะครับผม หลังจากนี้ผมก็จะลงไปถ่ายคลิปกับบ่าวลันนี่นะครับผม บ่าวลันนี่จะมาหาผมนะ ก็นัดกันประมาณ 10 โมงครึ่งนะผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงแล้ว ผมก็จะรีบลงไปหาบ่าวลันนี่พอดีนะครับผม หน่อไม้ที่ผมได้มาก็จะให้แม่ผมใบ้นะ ใบ้แล้วก็ต้ม ต้มแล้วตอนเย็นผมก็จะเอาไปส่งให้คนซื้อนะผม ก็ 3 โลนะ 3 โลก็ตกเป็นเงินประมาณโลละ 60 นะฮะ ก็น่าจะ 180 ไป สำหรับ EP นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เดินทางกลับกันครับผม